อุ้ยอุ้ยทำแบบนั้นไม่ได้เปียกเลย
ไม่ใช่ตรงไหนอ่ะ
ได้
คน
คุณแม่บอกว่าอะไรคะ
คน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 
ช้างหญิงกับช้างชายระวังเปียกนะพอมาเล่นน้ำเนี่ยช้างหญิงกับช้างชาย ช้างหญิงไม่กลัวเปียกเหรอคะ ช้างหญิง กลัวเปียกไหมคะ หนาวไหมชอช้างหญิงหนาวไหมชอช้างหญิง ชอช้างหญิงกลัวเปียกไหม
ไปอยู่ตรงไหนอ่ะ
น้องเปียกหมดแล้วค่ะพ่อ
ไปถ่ายรูปของนู้น
อยู่ตรงไหนดีนะ
ไปเดี๋ยวไปต่อ ไปจับนกพิราบกันไหม
นุ่มพี่ลาอะไรอ่ะ
พิราบนกเต็มเลย
พี่ลาอะไรอ่ะ
ที่ประตูท่าแพเราจะไปประตูท่าแพกันโอเคไหม
ดูให้ไปอะไรอ่ะ
ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่อ่ะ
ใช่ ไป ตรงนี้กันนี่ลูก
ใช่
แล้วก็ไปเดินเอาบนออกมาทางนู้น
เดินตรงที่ปลาไป
เดินตรงที่การ มี เอมีนกเต็มเลย
ช้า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 
ลงมา อุ่นอ่ะ อุ่นอ่ะ อุ่นอ่ะ
รถแล้วก็ ไปตรงนี้กับแม่ลูกหนึ่ง